สุดยอดรถ ADVENTURE ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี BMW R หนึ่งพันสามร้อย GSA รอบนี้ก็เป็นคิวของ BMW R หนึ่งพันสามร้อย GSA ที่ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถที่สุดยอดทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Rhino หรือว่าแรดนั่นเอง ตัวรถเนี่ยมีบอดี้ที่บึกบึนสวยงามเป็นอย่างมาก ไฟรอบคันมาในแบบ แอล อี ดี แบบ Matrix แอล อี ดี ที่หลอดข้างหน้าเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ถึง สี่สิบหก ดวง สว่างหูตาแตกเลยทีเดียวครับ ถ้ายังสว่างไม่พอด้านข้างก็ยังมีไฟ fog lamp มาให้จากโรงงานอีกด้วยเรียกได้ว่าไม่ต้องไปติดเพิ่มกันเลย น้ำหนักตัวของตัวรถเนี่ยเพิ่มมาจาก อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ปกติเนี่ยมาถึง สามสิบเอ็ด กิโลกรัมทำให้น้ำหนักของ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย GSA มีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมและในส่วนของระบบเกียร์ อาร์ เอส เอ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม เราขอเรียก อาร์ หนึ่งพันสามร้อย GSA ว่า GSA เฉยๆแล้วกันนะครับ ถังน้ำมันของ GSA เนี่ยมีความจุอยู่ที่ สามสิบ ลิตร ใหญ่สะใจเป็นอย่างมาก subframe เป็น subframe แบบใหม่ ซึ่งเป็น subframe แบบ diamond โลหะหล่อขึ้นรูปทำให้แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับมาพร้อมกับโช้คหลังแบบ Evo Paralever ที่สำคัญคือตัวรถปรับค่าความแข็งของสปริงเพื่อให้รองรับกับน้ำหนักของตัวรถที่มากขึ้นอีกด้วยครับในส่วนของระบบเบรกเนี่ยอัปเกรดมาเป็นคาลิปเปอร์หน้าหลังในรูปแบบของสปอร์ตซึ่งมีลูกสูบใหญ่กว่าเดิมถึง หนึ่งมิลลิเมตรพร้อมทั้งเคลือบสารไนไตรทำให้ผิวลูกสูบเบรกเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นอีกด้วยในส่วนของเครื่องยนต์แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์แบบเครื่องบ็อกเซอร์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี shift cam เฟืองท้าย สอง ระดับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอช พี ที่รอบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีในส่วนของแรงบิดมีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ นิวตันเมตร ที่รอบ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที โหมดการขับขี่ เจ็ด โหมดด้วยกันได้แก่โหมด Road Rain Eco Dynamic Dynamic Pro Enduro และ Enduro Pro ในส่วนของ BMW R หนึ่งพันสามร้อย GSA อาร์ เอส เอ จะมีอยู่ในรุ่นของ Option เจ็ดหนึ่งเก้า เท่านั้น ระบบเกียร์ อาร์ เอส เอ คืออะไรทำงานอย่างไร BMW อาร์ เอส เอ หรือ Automate Shift Assistant เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติของทาง BMW ที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องถึง เจ็ด ปีด้วยกันในรถของ บี เอ็ม ซึ่งแน่นอนว่ามาอยู่ในรถของ BMW R หนึ่งพันสามร้อย GSA เป็นครั้งแรกอีกด้วยในส่วนของระบบ อาร์ เอส เอ นี้จะมีมอเตอร์ สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งรับคำสั่งมาจากกล่อง อี ซี ยู ในการประมวลผลเรื่องของแรงบิดคันเร่ง รอบเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กัน การ์ดแฮนด์ด้านซ้ายจะไม่มีกั้นคลัตช์อีกแล้ว หรือเรียกง่ายๆคือเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเองครับ เพราะใช้ควบคุมจากระบบมอเตอร์ในระบบของ อาร์ เอส เอ ควบคุมคานเกียร์ ซึ่งปกติเราจะเตะเกียร์ผ่านเฟืองใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเตะผ่านเซ็นเซอร์ ซึ่งมี feeling คล้ายๆกับเตะเกียร์จริงๆนั่นแหละ อาจจะนิ่มกว่านิดนึง feeling ของระบบ อาร์ เอส เอ เนี่ยต้องบอกว่าทางทีมผู้พัฒนาทำให้ feeling การเปลี่ยนเกียร์เหมือนกันที่เราบีบคลัตช์เตะเกียร์และปล่อยนะครับผมมันจะมีแรงกระชากอยู่นิดนึงนั่นเอง ถามว่าเหตุผลเพราะทำไมทางผู้พัฒนาถึงทำแบบนี้ เขาบอกว่ามันได้อารมณ์ถึงการขี่มอเตอร์ไซค์ครับถ้าเนียนไปมันจะมันได้อารมณ์ถึงการขี่มอเตอร์ไซค์ถ้ามันเนียนไปมันจะไม่ใช่การขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าระบบ อาร์ เอส เอ เนี่ยมีอยู่สองระบบด้วยกันก็คือ manual และ Drive แบบ auto นั่นเองเรามาดู feeling ด้านการขับขี่กันบ้างครับท่านั่งต้องบอกว่าท่านั่งแน่นอนว่าสบายมากๆ ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบมิลลิเมตรในขณะจอดนะครับผม ถ้าหากความเร็วเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงไป ความสูงจะเพิ่มเป็น แปด ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถามว่ามีผลต่อระบบช่วงล่างไหม ต้องบอกว่าตัวรถนะครับผมปรับความสูงที่บนหัวโช้คครับ ไม่ได้ปรับที่ตัวกระบอกโช้ค เพราะฉะนั้น stroke หรือระยะยุบไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นครับ และเมื่อความเร็วลดลงต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร ความสูงก็จะปรับเป็นเท่าเดิมครับ ก็คือ แปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แต่ความสูงเรียกว่าเขย่งสุดปลายเท้าเช่นกันครับ หลังตรงนั่งสบายตามสไตล์ touring เบาะนิ่มตูดมากเหมือนโซฟาเลย ในส่วนของอัตราเร่งนะครับผมต้องบอกว่าอัตราเร่งดีมากๆ แค่เกียร์หนึ่งนะครับผมกระแทกคันเร่งแบบไม่ต้องกำคลัตช์หรือว่าปล่อยอะไรเลย กระแทกคันเร่งเฉยๆเนี่ยล้อหน้ายกเลยครับ เรียกได้ว่า torque ให้มาแบบสุดติงเลย การควบคุมต้องบอกว่าตัวรถควบคุมง่ายมาก พลิกไว เลี้ยวไว ถึงตัวรถจะน้ำหนักเยอะขึ้นถึง สามสิบเอ็ด กิโลกรัม แต่ต้องบอกว่าไม่มีผล ในส่วนของช่วงล่างต้องบอกว่าช่วงล่างคำนวณแบบ real time ไม่ต้องกังวลเวลาขี่เลย ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆ ซึ่งมันดีจนถึงขั้นที่ว่าเราอยู่ในโค้งเราไม่รู้สึกถึงอาการรถเลยครับเรียกได้ว่า บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงครับก็คือยานแม่ อย่างที่บอกนะครับว่าไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้เลย เพราะ จี เอส ก็คือ จี เอส ครับตัวรถตอบโจทย์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งความสะดวกสบายควบคุมง่ายทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสบายมากยิ่งขึ้น ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ใกล้บ้านได้เลยครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ